7:40 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับ การประปานครหลวงฝากมาแจ้งนะครับว่าทรัพยากรน้ำมีวันหมดกรุณาใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่า จึงเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันประหยัดน้ำกับการประปานครหลวงโดยวิธีง่ายๆ
หนึ่งก็คือเลือกซื้ออุปกรณ์ประปาที่มีฉลากประหยัดน้ำรับรองโดยการประปานครหลวงค่ะประหยัดน้ำได้จริงระดับ3ดาวถึง5ดาว
มีฉลากประหยัดน้ำแล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
2
หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ประปาที่บ้านอย่างสม่ำเสมอสังเกตจุดรั่วซึมถ้าพบปัญหาควรรีบซ่อมหรือเปลี่ยนทันที
มีวิธีตรวจคุณภาพน้ำประปาง่ายๆด้วยตัวเองใช่ไหม
ผ่านแอปพลิเคชัน MWA on Mobile ค่ะ นี่ส่วนท่านที่ไม่มั่นใจในการซ่อมแซมด้วยตัวเองการประปานครหลวงเขามีบริการทีมช่างมืออาชีพนะคะ
เป็นทีมซึ่งผ่านการฝึกอบรมมาตรฐานอาชีพช่างประปา
ให้ความพร้อมมีความรู้และทักษะที่เชี่ยวชาญ
แล้วยังมี
วิศวกรมืออาชีพควบคุมงานพร้อมให้คำแนะนำการดูแลอุปกรณ์ประปาในระยะยาว
และแน่นอน
เขามีบริการหลังการขายด้วยค่ะรับประกันผลงานจากการประปานครหลวง
ผู้ที่สนใจนะ
จะใช้บริการหรือจะขอคำปรึกษาเพิ่มเติมติดต่อได้นะคะที่ MWA Call Center โทร 1125 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
หรือจะเป็นแอปพลิเคชันก็ได้
MWA on Mobile ดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะทาง App Store แล้วก็ Play Store ค่ะ
พูดตรงๆก็คือโครงการนี้
เชิญชวนมาร่วมกันประหยัดน้ำเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน
คือเราอาจจะไม่คิดอะไรนะถ้ามันรั่วซึมเนี่ยท่านผู้ชม แต่นานเข้าเนี่ยมันเยอะนะ กับอีกข้อหนึ่งก็คือน้ำมันมีค่าท่านผู้ชม น้องรู้ไหมบ้านพี่
ค่ะ
ปั๊มเนี่ยก็ทำงานหายังไงก็ไปเจอมันก็รั่วบ้านมันก็ทรุดตามเวลาใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไปเจอจุดนั้นจุดนี้ที่สุดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
อะไรคะ
ยกตัวอย่างให้เห็นก็ได้ประปานี่แหละ ไอ้แท้งเก็บน้ำ
อืม
มันอยู่ใต้ดิน
ค่ะ
ต้นไม้มันมีรากเจาะเข้าไปเลย
โอ้
นี่ต้องแก้เลยเนี่ย
ค่ะ
ยกเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเชิญชวนเลยเขามีบริการมืออาชีพเลย
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบรท์
ใช่
การประปานครหลวงให้ติดต่อยังไง
MWA Call Center ค่ะโทร 1125 นะคะหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MWA on Mobile ค่ะ
เชิญชวนท่านผู้ชม